ต้องเอาตีทั้งเขา
มาเลยมายัง
อืม
กดยัง
ได้เลย ได้แล้วค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ผมท็อปไทยเอเวอเรสต์สาขาอำเภอสีดานะครับ จังหวัดนครราชสีมา วันนี้ผมมาติดตามผลงานที่ลูกค้าใช้ปุ๋ย โอ ทู เอเวอเรสต์ นะครับอ่าปีแรกนะครับว่า เราจะสอบถามลูกค้าว่าได้ผลิตอ่าได้ข้าวเยอะขนาดไหนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับอันนี้ของคุณแม่อะไรครับ
แม่ดวนจ้าบ้านหนองเทียมพัฒนา
แม่ ครับ คุณแม่ดวนอ่าแม่ดวนนะครับอยู่บ้านหนองเทียมพัฒนานะครับอ่าอ่าตำบลหนองตาดอำเภอสีดาจังหวัดนครราชสีมานะครับ
จ้ะ จ้ะ
ทางคุณแม่ครับ เดี๋ยวผมสอบถามนิดนึง อันปีนี้ได้ข้าวจากอุ้มครับ
ได้สี่อุ้มจ้า
สี่อุ้มนะครับ
จ้ะ
สี่อุ้มแตกต่างจากปีที่แล้วไหม
ปีที่แล้วได้อุ้มครึ่งนะจ้ะ
ปีที่แล้วอุ้มครึ่ง
แต่ว่าปีปีนี้ใส่ปุ๋ยไอ้นี่ละจ้ะก็ได้เอ่อ
ปุ๋ยโอทู ปีนี้ได้ได้ได้จากอุ้มครับ
ได้ ได้สี่อุ้มจ้ะ
สี่อุ้มนะครับ นาจักไร่ครับ
นะไอ้เก้าไร่
เก้าไร่นะครับ ได้สี่อุ้มนะครับ ปีนี้นะครับ ดูครับอันนี้เม็ดข้าวเนาะไม่ด่วน
จ้ะ
นี่เม็ดข้าวนะครับ
อันนี้ข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียวค่ะ
อันนี้ข้าวเลยครับ
ข้าวเหนียวจ้ะ
ข้าวเหนียวเม็ด
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
เม็ดเม็ดใหญ่ดีบ่ค่ะ
เม็ดใหญ่ดีเลยจ้ะ
ค่ะ เม็ดใหญ่ง่วง
เม็ดใหญ่เม็ดยาวงามค่ะแต่บ่มีหญ้าบ่มีหยังเลยนี่
ปล่อยเลยครับ
ค่ะ
จ้ะ
ปล่อยอันนี้ปล่อยเลย
งามค่ะ
ค่ะค่ะ
ครับ
ปีที่แล้วได้อุ้มเครื่องเนาะปีนี้ได้ฮอดสี่อุ้มก็พอใจคักแล้วจ้ะ
ค่ะ
ครับ อันนี้คือปีแรก
งามคักจ้ะ
ค่ะ
ปีแรกเนาะอืม
ปีแรกเพิ่งที่ใส่ปุ๋ยอันนี้จ้ะ
ค่ะ
ปุ๋ยโอทูนะครับ
จ้ะ
ตัวนี้ก็
ปีนี้ได้หลายค่ะ
ครับ ก็
บ่เคยได้หลายปานนี้จักเที่ยนะ
อ่าค่ะ
<laughs> ครับ ดูนะครับดู
ค่ะ
อันนี้ตากไปจนนู่นเลยครับ
จ้ะ
นี่ครับอันนี้ตากข้าว
ถึงนู่นเลยนะคะ
จ้ะ
อันนี้ยังไม่หมดนะครับ เดี๋ยวต้องไปดูอยู่ฝั่งนู้นอีกนะครับมี
จ้ะ เออ
นะครับ
ฟังคุณอีกตากบ่เบิดเลยปีนี้
ฝั่ง ครับปีนี้ได้ข้าวเยอะจริงๆได้เยอะเยอะกว่าปีที่แล้วเนาะ
จ้ะ ได้เยอะแบบไกลไกลเท่านึงอะเนอะเพราะว่าปีที่แล้วได้อุ้มครึ่งอะ
เนี่ย ปีที่แล้วได้อุ้มครึ่ง ปีนี้ได้สี่อุ้ม
จ้ะ ปีนี้เอาไอ้นี่ละรองพื้น
ครับ
รองหว่านรองพื้น
หวานรองพื้นนะครับ อันนี้ โอทู
แล้วก็ใส่ปุ๋ยน้ำฉีด
นะครับ
ค่ะ
รอบอีกรอบสองจ้ะ
ค่ะ
ครับนะครับ ถ้าลูกค้าอ่าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง หก ห้า เก้า นะครับ ร้านปุ๋ยอำเภอสีดา จังหวัดนครราชสีมานะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณแม่ดวนมากนะครับผม
จ้ะจ้ะ
ครับผมสวัสดีครับ
จ้า
ค่ะ ขอบคุณค่ะ